ไม่กดเลย
อ่าครับสวัสดีครับสองอีสานที่มูลนะพี่น้องเนาะวันนี้กับพาพี่น้องมาตกปลากระบอกคือเก่า อ่าไม้เดิมครับอ่าป้อมพระจุล ก่อนไอ้สะพานแรกเนาะก่อนจะถึงป้อมพระจุลพี่น้อง
พันเลย
โอเคติดตามผลงานครับมีผลงานมีฝากพี่น้องบ่ เหมือนเดิมครับโอเคครับ ตอนแรกตอนของเราดีๆ นั่นนี่
เอาแล้ว
แม่นบ่ เอาละครับ ท่านบ่ท่าน
ทัน
โอ้ใส่สวยอยู่พี่น้อง
ใส่สวย
เก็บปลาครับ <laughs> ที่ใส่เขาก็เอาแป้งเขามาบอกคือเก่าเลยพี่น้องแป้งสาลี่ใส่ แปะเข้าไปโหลดใส่หลายก็ได้ใส่หน่อยก็ได้ แม้ว่าจะใส่ซ้ำใด <laughs> มากหลายก็ใส่หลาย <laughs> มากหน่อยก็ใส่หน่อยแค่นั้นนะพี่น้อง เขาก็โยนออกไปเขาว่า
ไอ้พูดว่า
ตอนนี้ผมโยนออกข้างขางนะอาจจะไม่เห็นพอให้มันไหลมาพี่น้องพี่น้อง ผมจะโยนผมโยนมาทางผีนะ
น้ำ
โยนทางผีมันจะไหลไปทางผี เพราะน้ำมันกำลังไหลขึ้นอยู่ น้ำกำลังจะไหลขึ้นตอนนี้น้ำมันไหลขึ้นนะพี่น้อง น้ำน้ำทะเลหนุนขึ้นตอนนี้ มาลุ้นว่าจะได้บ่ เขาได้นั่น เห็นบ่เพื่อน มันเขาแล้วพี่น้อง อยู่บ่อยู่ ออกเลยเพื่อน
อืม
โป้ยออกหรอกออกหรอก
นี่ยังอยู่
อืม
ใส่สวย
ใส่สวยพี่น้องตกตกแรงมาใส่สวยครับเก็บปลา จ้ะ ใส่แปลงก็เก่าแล้วพี่น้องนี่แหละเห็นเห็นขั้นตอนชัดๆ
เขาตอนไหนวะ
เอ้าเขาเพื่อนโอ้ ร้อยเขาพี่น้องเอา เดี๋ยวแป๊บนึงเขาโยนไปก่อน
เขาตั้งนานเลย นี่ว่าบ่เขาเว้ย
โยนไกลหลายก็บุรียังวะ
มันมัน
ฮะ รุดมั้
ปานนี้
ฮะอ๋อ เก็บปลากันพี่น้อง
มันมัน ไปสั่นลมตีเลย
สังเกตสองอย่างนะพี่น้องถ้าแนบแนบเห็นปลาถ้าเห็นตัวปลาเลยก็โอเคเขาไม่เห็นตัวปลาเขาก็สังเกตปลอมสังเกตปลอม ทันบ่ท่าน นี่อันว่าหันเนี่ยผม
อัน โอ้ปลาทูเว้ย
อ่าปลาทูปลาสองตัวว่าหันบ่ได้สังโอเห็นตัวปลาแล้วพี่น้องผมสังเกตปลอมอ่าถุนมันดิ่นถุนมันดิ่นแห้งตุ๊บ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  สองตัวเก็บปลาครับมันเข้าเขาแล้วนี่จะเขาแล้วนี่ มีตอดด้วยพี่น้อง จะเขาบ่แค่นั้น เข้าแล้วครับ
เขาเรียกว่า
โอ้ตัวหน่อย ตัวหน่อยพี่น้องกะบ่หน่อยปานใดใส่สวยอยู่โอเคเก็บปลาครับ กะใส่แป้งคือเก่านี่พี่น้อง ใส่หลายมันก็เขาก็เขาโอกาสหลายแน่มันก็เขาเยอะเอาเขามากินหลายจังซี่นะ แต่ปลาหน่อยก็หลาย <laughs> อาจจะเวียงไปจังซี่เลยพี่น้อง เห็นบ่ อ๋อ
เอาแล้ว
โอ้
สองตัว
เขาไว้ใช่ปะ มันต้องโยนเข้าไปโอ้เขาแล้วพี่น้องปลาทูปลาทู <laughs> ใส่สวยเนาะพี่น้องสองตัวครับ เก็บเก็บปลา อันนี้มันตอมอยู่พี่น้องเขาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้
ใส่สวย
เจ้าตัว ตัวเดียว เก็บปลาครับ ลักษณะนี้มันปลาเขาเลย นั่นแหละเขาแล้ว ท่านบ่ท่าน
เอาตัวนี้เอาไปหัวเลยที่นี่ เออตัวนี้
มันพยายามจะออกเออพยายามเต็มที่เลย เก็บปลา โยนไปแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ หมูหันบ่ ระยะนี่ผมว่าสอบผมว่าชอบระยะประมาณนี้ นะ พอปลาใหญ่มันอยู่ข้างนอกนะมันหน่อยมันจะอยู่ข้างใน เข้าแล้วพี่น้อง ทันว่าท่านโอ้ หมุนบอกว่าท่านเออเออ
ทันอยู่สองตัว
เจ้าตัว โอ้ปลาทูอีกแล้ว <laughs> สองตัวพี่น้องสองตัว เก็บปลาครับ ครับต่อเนื่องได้ก็ได้ เริ่มตอมคงแล้วพี่น้อง แล้วมาลุ้นว่าจะเขาว่าเขา เริ่มตอมแล้ว ทันบ่เห็นนะ เขาแล้วพี่น้อง โอ้ทันบ่ทัน ตัวหนึ่งพี่น้องบ่ใหญ่ปานใดเอามาเอาใส่ใส่ผีนี่ก็แล้วเออเขาแล้วเพื่อน
ระวังเอา ปลาน้อย
บอกมันมีตัวใหญ่นะตัวหนึ่งเออ เขาแล้วครับเย้สองสองปะทู <laughs> เก็บปลาครับเอาเวลาครับพี่น้องเพราะว่าเขาแล้วครับ โอ้ทันบ่ โอ้เออทันทันนึกว่าบ่ทัน เราต้องทำเวลาครับพี่น้องเพราะว่ามันจะค่ำแล้ว นี่เขาบ่เอามาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นเขาเขาบ่เขาเพราะแต่ก็ยังตอมอยู่เด้ ยังตอมอยู่ยังตอมอยู่พี่น้อง ตอมอยู่โอเคเก็บปลาครับ อันนี้ก็ช่วงในช่วงทำเวลาแล้วผมอาจจะเร็วๆเนี่ยเพราะว่า ปลามันก็เขาเป็นช่วงพี่น้องถ้าเฮาบ่ฟ้าวเอามันก็ เห็นบ่เนาะอยู่นำเฮาเพื่อน หาเลย นะพี่น้อง มันต่อสวนจังซี่โอกาสได้หลายโอ้มันได้ได้สูง นั่นน่ะเขาแล้วของผมเขาแล้วแต่ แต่เขาของมันก็บอกว่าแต่เขาแล้ว โอ้เขาแล้วเด้อเพื่อนเฮา นั่นน่ะ ถ้าหันเขาเห็นถอดหัว เอาบ่เอา อยู่บ่อยู่ตัว ตัวจนจมเลยล่ะ โอ้เอียงวะ หลอกเจ้าของว่าแม่นอยู่เลยนะ
เอาแล้ว
เออมันตัวหน่อยมันจังได มันก็บ่หน่อยปานใดเลยพี่น้องก็โอเคเก็บปลาครับ ลม มันคุมเขาแล้วพี่น้อง อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่มันหันไปทางหุ่นน่ะโอ้ย ยกล้อพี่น้อง
สองตัวเลย
ต้องโตปะทูปะทูปะทูยกล้อ
เออแมนเลยนะ
ไอ้ต้องโตมีปัญหาหมดแล้ว ก็บอก
มันเขาแล้วมันออกวะ
อือก็บอก
มันคือออก ทุนเนี่ยทุนเนี่ย
เก็บปลาครับพี่น้อง
มันเขาแล้วมันออก
แมน
เป็นอย่างวะ
เขาแล้วพี่น้องสองหรือสาม หรือหรือตัวเดียวเออสอง
เออเขา สองสองสอง
สองตัวพี่น้องเก็บปลา
ทำมาเขาเลย
ทำไมพี่น้องโยนมา แตกสวด แตกสวดวันนี้แต่ว่ากล่องเอ้ยพี่น้องจะเห็นออเดอร์พี่น้องนะเพราะว่า มันไก่กันไก่กับผมมากเลยตอน มันปลาไปยากล่องบ่ถึกเลยตอนเขาอีกแล้วบ่นะ เขาแล้วพี่น้อง แม่นบอกว่า หลอกเจ้าของ
เนาะตัวนี้มา
แม่นอยู่พี่น้องสองสองสองตัวสวยเลยพี่น้อง
เกิน หมาทีเดียว
เก็บปลาครับไหนมันเนาะ ถ้าถังโฟมมามันง่ายกว่านี้พี่น้องมันเอาเวลาเอา เอาเขาแล้วเพื่อน ทันบ่ท่าน โอ้ยยกหล่อทันบ่ท่าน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 
ตัวเดียวยังตัวใหญ่
เออแต่สวยสวยไปเด้อ
สวย
เก็บปลาครับ ผมเขาเร็วเด้อพี่น้องผมผมเขาเร็วเด้อพี่น้อง ผมเขาเร็วเด้อพี่น้อง ตัวสวยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกยกมันยังบ่หนี
เก็บปลาพี่น้อง รุ่นมารุ่นไปรุ่นไปเอาพร้อมกัน นี่กำลังสวยพี่น้อง ให้หันปากมาเฮ้าแน่ก็ดีพี่น้องเพราะว่า มันถ้าหันปากโอกาสมันจะวัดขึ้นเร็วกว่านะพี่น้องผมตอมแล้วพี่น้อง ผมตอมแล้วเลย ผมตอมแล้วเลย โอ้พอคักเถอะวะ ของแล้วเพื่อนโอ้ยเพื่อนปล่อยคักใส่เพื่อนหุ่นเขาแล้วจนจมแล้วเอ้าตัวเขากัน เอ้าของเขามายก ของตัวเขาด้วยเพื่อนเดี๋ยวออกแล้วบ่
เขาบอก
ของตัวเขาหัน เอาไปน้องเอาไหม รุ่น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 ซอยอีสานริมมูลแน่วันนี้มาหากินทะเลเลยพี่น้องบ่ได้หากินอีสานริมมูลเลย
โอ้ ติดเลยบ่ โดนเป็นเขาเลยบ่
ปลามันหลายยังวะ ช่วงนี้ปลามันหลายพี่น้องโอ้มันลุ่มแต่ว่ามันลุ่มก็ตีไปข้างบนน้องมัน เขาแล้วเพื่อนโอ้ทันบ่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  เก็บครับเก็บปลาเก็บปลา ขอเราบ่เพี้ยนเขาแล้วเพื่อน ยิงยิงบ่ได้ตัวหุ่นขาจนพกเลยเอางัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดโอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อน เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ เอา มาเอาตัวไหนเอาพี่น้องเอาไหม ของผมเป็นยังไงเขางัดทั้งงัดงัดทั้งงัดโอ้ทันบ่ทัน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  สองพี่น้องปลาทูปลาทู
ปลาทู คนเยอะ
เก็บปลาครับ เอาไหมพี่น้องเอาไปไหมหลุนไส้เนี่ยคุณอ่ะหมุนตุ่มๆเลย แล้วทางไหนแม่นคักๆหมุนตุ่มๆเลยพี่น้อง
ขอแทงเงิน
เขาเล่นนอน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  งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเก็บปลาครับพี่น้อง เอามาพี่น้องหลุนซอยแน่หลุนซอยแน่ ของเพื่อนไก่ไปแล้วเนี่ย
ไอ้คุณเนาะ
ของผมเข่าแล้วเนี่ย เขาเขาเข่าเลยเพื่อนเข่าแล้วครับงัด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 
พอแล้ว
เอาละครับสวยสวยสวย เดี๋ยวปลาครับ มันเข่าแล้ว ปลามันหลายมันเข่าเลยเลยพี่น้องผมว่าต้องล่อเลยพวกเทีย นั่นเพื่อนโอ้โดดดงดงเลย มันนี้พันในได้ปลาฟอว่าฝ้ายว่า แต่เข่าแล้วของเขาน่ะ เสื้อว่าเพื่อน เขาเลยพี่น้องท่านมาท่านเออหรือจะโต
เขาดีไหม
จะโตกำลังมาปลาฝ้ายจะโตนี่มันจะโตปลาโฟครับพี่น้อง
เขาซื้อซีตัว
ซีซี เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าสี่ตัวครับพี่น้องสวยๆใส่สวยอยู่ เห็นไหม สี่สี่ตัวครับพี่น้อง ผมเขาแล้วพี่น้องสามหรือสี่หรือห้า โอ้ตัวเดียวออกมันออกเอาจริงๆหันเขาลายนะ
โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ดุนของผมมาดุนของผม
วุ่นปลาเขายำแรงว่ะ
จักตัวจักตัวจักตัว ไม่
ปลามีเขายำแรงว่ะ
ไปใส่ระเบิด เอาของผมเงียบ <laughs> จากขี้คุยไปหลาย
พอแล้วนะ
เข้าแล้วเดี๋ยวให้เขาหลายเนี่ย
มันเขาหลายๆ
ตัวเดียวเองน่ะ โอ้ตัวเดียวเองพี่น้อง พวกกระเทือน
ตัวใหญ่ดิ
ตัวเดียวไปเอาเก็บปลาครับ เลย โอ้มันตื่นมาหาไทย จักตัวตัวเดียวเหรอ
เขาเต็มอยู่
มาหามันเข่าแหลกหลายแล้วพี่น้องได้ตัวเดียวเอง เอาเก็บปลาครับ เอาเพื่อนมา คือเขายากแท้มัน ทันบ่ทัน โอ้ตัวหน่อยหามเอ้ย เอาตัวนึงเอาเก็บเบิดพี่น้อง หล่นซอยกันพี่น้อง เขาจะโต เอาหลังๆอ่ารู้สึกว่าข้างหลังเยอะ เขาเลยพี่น้อง เออท่านตัว สองสอง สองพี่น้องเก็บปลาครับ งัดงัดทั้งงัดพี่น้องเขาว่าเขาเลยว่าสัน
ออกมั้ง
ยังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอยู่บ่
ซอยกันเอาอยู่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  งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สองหรือสามตัวเดียวแต่ตัวใหญ่พี่น้อง เก็บปลาครับพี่น้อง โอ้มันต่อมาหาผมเลยพี่น้องแลนมาหาเป็นตะยานนี่ แต่ว่ามันมีงาจากเลยพี่น้องเลย มันมันจะติดงาจากก่อนเอาไม้เพื่อนทั้งตัวเออพี่เขาแล้ว ปลาบอก ตัวหนึ่ง ให้เพื่อนเก็บปลาครับ โอ้ยเขาเขาปลาจากเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะเขาเราหมด <laughs> งัดแมงหมดพี่น้อง แมนโอแมน เอ้าแมนอยู่ สองตัวพี่น้อง
ไปนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโยนกัน
เอา เอาอย่างนี้ก่อน เก็บปลาพี่น้อง
ปลา
อ่ะเขามูแล้วเขาฟุ้งแล้วเขาฟุ้งแล้วเป็นยังไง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  เป็นยังไงเขาฟุ้งแล้ว เขาฟุ้งแล้วพี่น้องเขาฟุ้งแล้ว เขาบ่เขาเขาบ่เขาแต่มันเขาได้ป่ะหันเนี่ย ทันมาท่านงัดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยออกก็ออก
สามตัว
เอาสามตัวพี่น้องปลาที่ปลาที่ สามตัวครับเก็บปลา เข้าแล้วพี่น้องเข้าแล้วเต็มอัญญะเลย เต็มอัญญะเลยตึกตัวเพื่อนจะได้ตึกตัวเพื่อนจะได้ตึกตัวเพื่อนจะได้ตึกตัว อ่า สี่ครับพี่น้องสี่ตัวสี่ตัว
มันเดียว
สี่ตัวสี่ตัว ไปก่อนเออสี่ตัว
โอ้ยสิกับสามกะละมังมาแล้ว
พี่น้องรุ่นของผมเลยมัน อ่ารุ่นของเพื่อนแล้วสี่ เพื่อนได้สี่ ผมจะได้ตัว จะได้ตัวมันเข่าไปโหลดคือเพื่อนว่าน่ะ มันอยากเข่าใช่ไหม มันเข่าไปโหลด อู้ มันอยู่น้ำเห่าเลยมันเข่าเลยเพื่อน เอาเลยบ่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 จักตัว
ตัว
จักตัว
สาม
สาม
ใส่สวยเว้ย
อ่า สามตัวพี่น้อง เอาไปเลยเพื่อนไอ้สัตว์ เขาเลยเพื่อนโอ้ยใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดโอ้ว้าวสวยสวยเก็บปลาพี่น้อง เห็นมั้ยเนาะ ของเขามาลูกงัดทั้งงัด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  ตัวนึงสวยๆพี่น้อง เก็บปลาครับเออเก็บปลาเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งตัว ตัวเดียว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนกันไป พัดกันมันบอลนะ เอาเลยปะ โอเคเก็บปลาพี่น้อง เอาเขาแล้วเขาแล้ว อู้มันเขา
เขาเรียกว่า เขาละออก
ออกบ่ ดิ้นตายในปากเลยคุณคุณจะโยนโยนลงไป <laughs> เอามันเข่าได้ยังอยู่ได้เพื่อน
ยกยก
เพื่อนว่ายังอยู่ว่าสัน แม่นี้พี่น้องแต่ว่าตัวหน่อยแห้ง เก็บปลา อะไรเพื่อนกูไปได้ โอ้เจ้าของจะเป็นยังไงพี่น้องโยนไก่แห้ง ไก่พี่น้องเห็นกันมั้ยเนาะเขาแล้วเพื่อนเต็มอันเนี้ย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 งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด อ้าวสามพี่น้องสาม สามตัว สามครับ ดูของผม เขาแล้วครับเขาแล้วครับเขาแล้วครับ เขาแล้วเขาแล้วครับ <laughs> สะเอขั้นแข็งก็ยังดีก็ดีอย่างหนึ่งสวนเพื่อนพี่น้อง แล่นสวนแล้ว เขาว่าเขาหันแล่นสวนเลย แล่นสวนของผมเลยหัน เขาแล้วนี่ต้องกูดิ เอาอีเพื่อน เขาเลยเพื่อนงัดทั้งงัดทั้งงัด เอางัดเพื่อนงัด
ออก
อ๋อ อยู่
โอ้ยออก
โอ้โหออกว่ะ
เขาหลุดออก
สองตัวพี่น้อง สองตัว
แบบนี้ ไหนจะไปก่อนเดี๋ยวรอมันไว้ก่อน มันจะมี
โอเคเก็บปลาครับ ที่มันแลนสวนปุ๊บนะจังหวะเขาหน่วยไปถือฝูงมันนะ โอ้โหแต่ ตามของเขาแล้ว
ตัวนั้นตัวใหญ่
เออ เขาบ่เขาเขาบ่เขา เขาเลยพี่น้อง เอ้ยออกมาออกออกมาออก สองวะหรือตัวเดียวโอ้ตัวเดียวแต่ตัวสวยพี่น้อง โอเคเก็บปลาครับ อ่า ใหม่พี่น้องเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จะเขาตัวใดจะเขาตัวใดให้เลือก แต่เริ่มแผ่วแล้วพี่น้องเพราะหนามมันอันนั้นนะมันก็เออมันก็หูแล้ว
ตามน้ำ
แต่ก็ยังตอมอยู่ถ้าตอมจังซี่ก็โอกาสได้อยู่พี่น้อง ก็ดีกว่าบ่ตอม เข้าแล้วพี่น้อง ตัวเดียวเก็บก่อนพี่น้อง มันจะบ่นั่นนะ นั่นจังซี่ เขาตัวสวยๆจังซี่
ปลาสวย
ตัวงาม สวยๆเลยพี่น้อง เก็บปลาพี่น้อง เก็บปลา พุ่นน่ะแต่ว่าจะเขายกตัว ต่อจนนั่นนั่นว่นเลย
ห้อง
เงาเขาแล้วนะเอาเลยเอาเขาเอาวะโอ้โห เซ็งชิบหายเลย เอายังเหลือตัวนึงพี่น้อง รางวัลปลอบใจ เขาตัวใดเขาตัวใด เขาเข้าได้เขาได้เลยนะ เขาเข้าเขาได้นะ แต่ว่าตัวมันหน่อยใช่ไหม หล่นเนี่ย
สูงมัน
เอาเลยบอกเพื่อนเอาเลยบอกเอาเลยบอก <laughs> ตัวหน่อยครับคุณหมอว่าเนี่ยดีดิ มันดิ่นตักแตกตักแตกถามว่าเอากะ เขาแล้วพี่น้อง อยู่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 พยายามดิ่นนะดู <laughs> ปลาหน่อยพี่น้องเอ้ยเก็บเบิด เก็บก่อน นาที
ยังไม่เห็นบ่
เขาเข้าเพื่อนยกเลย เขางัดทั้งงัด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 
ยังไม่เห็นเลย
เจ้าตัวตัวเดียวเหรอ
ยังไม่เห็น
แป๊บนึงแป๊บนึงเก็บปลาครับพี่น้อง
ตื่นมาสีเขายังไม่เห็น
มาเปิดกล้องให้ เก็บปลาครับ ปุ๊บโอ้ท่านว่าท่านเสียวแหง หมายพี่น้อง เขาแล้วเขาแล้ว เขาแล้วครับเขาแล้วครับ แต่ว่าเขาแล้วอู้ดินนมปุ๊บแล้วท่านมาท่าน <laughs> อยู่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 อะไรสวย โอเคครับได้ครับ โอ้เปียก ทุ่มเทน่าดู โอ้ตอมดีแหงว่ะปลาหน่อยที่มาเขาก่อนเพื่อนนะ ปลาหน่อยเขาก่อนพี่น้องอ๋อเอาบ่
ยัง
มันเขาแล้วปลาหน่อยเต็มของเฮาเลย เออแต่สั่งพี่น้อง เอาคืนได้สั่นโอ้ยหน่อยมันเขา ปลาหน่อยมันเขาพี่น้อง อ๋อบ่หน่อยได้เหรอ
บ่น้อย
เออสองตัวพี่น้องเก็บปลาครับ เขาแล้วพี่น้อง ทันว่าท่านทันว่าท่าน โอเคสองตัวพี่น้อง ปลาทูครับ ปลาสองตัวแล้วครับพี่น้องมันปลาผมก็เอินว่าปลาทูซื้อ แล้วจากมีลามาว่าปลาทูขึ้นมาอยู่นี้ เดาใจปลาพี่น้องเขาแล้วพี่น้องเขาแล้ว
เอาเลยเว้ย อยู่ปะ
ดู
โอ้ใส่สวย
ก็ย่ำออกก็ย่ำจะออกอย่างเดียว
โอ้สามตัว
สามตัวพี่น้อง
ใส่สวยมาตรฐาน
สามตัว เก็บปลากัน
เงินแรง เงินแรงนี่ปลางามมา
เก็บปลาครับ อู้เขาแล้วพี่น้อง
เอาแล้ว
ดินปึ๊กลึกเลย โยนไปฟ้ามันเข่าเลยพี่น้องเออ ถามมันเข่าแล้วตัวเข่าแล้วเพื่อนเอาเข่าอีกตัวนึงเพื่อนมามามาตัวบนใหญ่ เอาเก็บเบิด
โอ้
ยัง มาพี่น้อง แป้งแตกสุดๆเลย น้ำก็ต้องดี เขาแล้วเขาแล้วเพื่อนออกว่าออกออกว่าออกงัดทั้งงัดมาสองมั้งสามสองหรือสามสองพี่น้อง อ่าอ่าใช่
คุณหมูเฮ็ดหยังการ
จ้าสองตัวครับเก็บปลา โอเคครับอิสานริมมูลมาจะตกปลาเนาะเขาก็จะปิดคลิปเลย อ่านี่ก็เต็มถังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่หนึ่งถัง แล้วก็ถุงหนึ่ง <laughs> กำลังจะเต็ม โอเคเนาะนี่ก็ถังหนึ่งกันนี่
ครึ่งถุงครับผม
ขายมากโอเคครับพี่น้องถ้าผู้ได้มากคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองอิสานริมมูลเนาะ ให้เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องต่อไปครับขอบคุณครับ